นะเจ้าทั้งหลาย
ยังไม่หมดเหรอ
ก็บอกแล้ว คนสามมาอีกแล้วคนสาม ปล่อยไปเรื่อยอ่ะ นะว่าไง ว่าไงหมอตุ๊กตาพยากรณ์ว่าไง ฮะ หมอตุ๊กตาพยากรณ์ ฮะเอาหายไปแล้วแล้วหมอตุ๊กตาพยากรณ์ เร็วสิบอกให้ส่งมา3ดอกกุหลาบเป็น1คำถามเร็ว <coughs> เจ้าทั้งหลาย ฟองฟ้าแสงสดใสสวัสดี สวัสดีเจ้าทั้งหลาย นะ ขอบคุณมากนะ3ดอกกุหลาบแล้วพิมพ์ชื่อเล่นและตามด้วยคำถามได้เลย นะ ชื่ออะไรพิมพ์ชื่อเล่นและตามด้วยคำถามได้เลยเดี๋ยวดูให้ นะ และเจ้าทั้งหลาย นะสวัสดีเจ้าทั้งหลาย